สองคนสุดท้ายจากบ้าน เอ เอฟ ครั้งที่ แปด เสร็จสิ้นผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วได้ทั้งผู้ชนะ แล้วก็โอเค บางคนอาจจะผิดหวังนิดหน่อยที่ไปไม่ถึงเป้าหมายแต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะ พวกเขาก็เป็นนักล่าฝันที่ทำฝันของตัวเองให้เป็นจริงค่ะ แต่ละคนจะเป็นยังไงถึงได้มาประกวดครั้งนี้นะคะ ที่สำคัญแล้วการประกวดครั้งนี้จะต่อยอดอนาคตเขาอย่างไรบ้าง สักครู่กลับมาพูดคุยกับพวกเขากันค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยกล้องซูมมาเหมือนจะมาคนเดียว แต่ขอบอกว่าทางด้านนี้นะคะ เป็นกองทัพที่พร้อมใจกันมาเชียร์นักล่าฝันของเขาทั้ง สิบสอง คนเลยนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้ค่ะ พวกเขามาเชียร์นักล่าฝันของเขาใครเป็นแฟนใครดูกันเอาเองเลยค่ะ เอาเป็นว่าพวกเขามานั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักล่าฝันทั้ง สิบสอง คนสุดท้ายจากบ้าน เอ เอฟ ครั้งที่ แปด ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้ได้เจอตัวจริงเสียงจริงแล้วนะคะ ปกติก็จะเห็นกันแต่ในทีวีอะไรแบบนี้เนาะ แต่แฟนคลับนี่แบบตามติดตามไปตลอดเลยใช่ไหมคะ อ่ะ ทักทายแฟนๆหน่อยค่ะ เริ่มจากคนแรกเลยค่ะ
สวัสดีครับ ไทยครับ
ค่ะ ถัดไปค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรวาค่ะ
อืม
สวัสดีครับคชาครับ
สวัสดีค่ะ หลินค่ะ
สวัสดีครับ ต้นครับ สวัสดีครับ เจมส์ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ แอนค่ะ สวัสดีค่ะ แพรวค่ะ
เออ
สวัสดีครับ เฟรมครับผม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิวค่ะ
สวัสดีครับ เต๋าครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ จอยค่ะ
โอ้โห แต่ละคนน่ารักสดใสทั้งนั้นเลยนะคะ พอพี่ก้อยเข้ามาอยู่ในดงนี่นะ มีความรู้สึกเหมือนเป็นแบบแม่ๆเลยอะ <laughs> คือแบบจริงๆต้องไปนั่งรวมกลุ่มกับแฟนคลับเลยนะเนี่ย คือเป็นเป็นแม่ๆของลูกๆเลยนะคะ เอาละค่ะ ต้องบอกว่าจนถึงวันนี้นะคะ คือเราอยู่ในบ้านกันมาผ่านพ้นการประกวดมาระยะเวลานานแค่ไหนคะ
สามประมาณสามสามเดือน
สามเดือนทำให้พวกเราเนี่ยสนิทชิดเชื้อกัน จริง ๆ แล้วแต่ละคนเนี่ยต่างคนต่างที่มากันเนาะอ่ะทีนี้เรามาถามก่อนเลยว่าอะไรเป็นจุดแรกเลย ให้หนอนน้อยของเราเข้ามาประกวด <laughs> นี่คือถูกไหมเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อนว่าหนอนน้อยนี่คือฉายาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตรงไหนมันน้อยคะ พี่ขอโทษคือเนี่ยพี่ถามไปตรงๆเลยอ่ะอยากรู้อ่ะ
ก็ ร้องเพลงตอนแรกเลยครับวีคแรกเลยก็คือ หนอนผีเสื้อ
อ๋อ
ครูครูเขาเลยตั้งชื่อให้เป็นหนอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยเขาตัวเล็กด้วยครับ
อ๋อ ไม่ได้เกี่ยวอะไรน้อยอะไรอะไรไม่ไม่นะอ๋อ
อ๋อไม่ไม่ ใหญ่ใหญ่
อ๋อ เดี๋ยวไม่ได้ทะลึ่ง
หมายถึง ใหญ่ไงเออ
คุณพูดให้มันติดติดกันนะเอออ่ะคือตอนนั้นเป็นไงไม่ไม่ไม่เรียกชื่อจริงนะไม่เรียกไทยนะเรียกหนอนน้อยเนาะ
ครับ ใช่
เออคุ้นคุ้นคือแฟนๆก็จะคุ้นกันด้วยนะคะคือเรามาจากไหนอะไรยังไงถึงได้เข้ามาประกวดคะ
ใช่ครับ มาจากขอนแก่นครับ
เออ
ที่เป็นคนขอนแก่นแล้วก็เข้ามาเรียนที่กรุงเทพแล้วก็เห็น
ค่ะ ค่ะ
มีรายการอ่ารายการนี้มีประกวด
ค่ะ
มีรอบสถาบันด้วยเอ้ยน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองเข้ามาประกวดดูก็ได้เข้ารอบครับ
อ๋อ โอ้โหความรู้สึกมันพองโตขนาดไหนจนถึงที่เรามานั่งอยู่ตรงนี้เป็นสิบสองคนจากบ้านนักล่าฝัน
ใช่ พองโตแค่ไหนแล้วครับเนี่ยสุดแล้วครับเนี่ย
คือได้แค่นี้เลย
<laughs> หมายหมายถึงตัวนะครับแต่ว่าใจนี่พองใช
อ๋ออุ้ยต่อไปเดี๋ยวก็เหมือนพี่นัทไงพี่นัทตอนแรกกล้ามแฟบๆเลยต่อไปพออยู่ไปอยู่ไปมันก็จะกล้ามใหญ่ๆกล้ามใหญ่ๆขึ้นมาเองไปฟิตหนงฟิตเนสอะไรแบบนี้เอ
่ ใช่ ใช่ไหมครับ ก็จะหล่อ อ๋อ
อนะก็จะหล่อ อ่ะไปทางด้านน้องสาวคนสวยบ้างนะคะน้องแพรวา
ครับ
ค่ะ
อ่าอะไรที่ทำให้แพรวาตัดสินใจเข้ามาเป็นนักล่าฝันคะ
ก็อยากทำตามความฝันค่ะ เพราะว่าอยากเป็นนักร้องอะค่ะ
ค่ะ อืม
ตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ
ค่ะ อยากเป็นนักร้องอืมแล้วพอได้เข้ามาแล้วรู้สึกไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ ตอนแรกคือว่าเราดูเราที่เรายังไม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราดูพี่ๆซีซั่นก่อนๆก็แบบ
ค่ะ
เออพี่เขาเก่งนะ แต่ว่าเราไม่คิดว่าเราจะได้มาถึงจุดนี้ค่ะแต่ก็มา
อ๋อ
มาถึงจุดนี้ก็ ดีใจมากค่ะ
ค่ะบางคนเนี่ยจะรู้สึกเหลือเชื่อเลยนะคะที่ฝันเป็นจริงแล้วอ่ะไปทางด้านนู้นคชานะคะจริงๆแล้วคชาเนี่ยนอกจากตัดสินใจเข้ามาประกวดแล้วนะคะคือยังหนีบรางวัลกลับไปด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ได้รางวัลอะไรคะ
อ่ารองชนะเลิศอันดับสองก็คือที่สามนั่นเอง
ก็คือที่สามนั่นเองนะคะคือความรู้สึกเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วเป็นยังไงคะ
ครับผม โอ้เหลือเชื่อมากครับ
อืมคือก่อนหน้านี้เราเตรียมตัวมามากน้อยแค่ไหน
ก็ เตรียมตัวมาเรื่อยๆครับความจริงผมพยายามกับเวที
อืม
เอ เอฟ นี้มาสามปีแล้วครับ
โอ้โหแต่ว่าไม่ได้ก็ไม่ละความพยายาม
ไม่ได้ก็เอามาเรื่อยๆครับ
โอ้อันนี้เป็นข้อดีนะคะซึ่งใครก็ตามที่มีความฝันนะคือไปให้ถึงฝั่งที่เราฝันไว้อะไรอย่างเงี้ยจนกว่าเขาจะไม่ให้เรานะเขาจะปิดประตูนี้แล้ว
<laughs> ใช่ครับ
อ่าถือได้ว่าคชาทำสำเร็จแล้วนะคะฉายาเขาเป็ดค่ะแต่จะเป็ดป๊อดแป๊ดยังไงเดี๋ยวค่อยถามกันอีกทีหนึ่งเอาไปทางด้านสาวอีกหนึ่งคนน้องหลินน้องหลินอ่าน้องหลินเป็นยังไงบ้างคะทำไมถึงมาประกวดคะ
ค่ะ ค่ะก็ติดตาม เอ เอฟ อะค่ะมาตั้งแต่ซีซั่นแรกเลยแล้วก็เหมือนกับผูกพันนะคะก็ดูมาตลอดก็เลยแบบ
ค่ะ อ๋ อ อืมค่ะ
พอคิดว่าเพิ่มเมื่อถึงอายุเราเนี่ย เราต้องมาประกวดให้ได้
อืม หลินปิงก็เลยมีโอกาส นี่พี่ก้อยไม่ได้แซวนะแต่ว่ามันเป็นฉายาของน้องจริงๆเลยคือหลินปิงน่ารักอะไรอย่างนี้อ้าวมาถึงต้องบอกว่าผู้ที่ชนะจากเวทีนี้
ใช่ ค่ะน่ารักเหมือนกัน
ครับ
นะคะนั่นก็คือหนุ่มต้นนั่นเองกับตำแหน่งที่ได้คือ
ครับสวัสดีครับ The Winner ครับ
The Winner รู้สึกไงบ้าง
ผมรู้สึกภูมิใจมากครับก็
เออ
ดีใจมากก็ไม่ไม่ไม่คิดว่า เราจะได้มาเป็น The Winner ครับก็เหมือนคาถาก็คือพยายามมาสามปีแล้วเหมือนกัน
ค่ะ โอ้โหสามป
ใช่สองปีแรกเราก็แบบไม่ได้เข้ารอบอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
ี แต่ตอนนี้เฟอร์ทำสำเร็จ
เฟอร์ทำสำเร็จแล้วครับ เฟอร์
เขาเขาเป็น fur จริงนะเพราะว่าอะไรฮะ
เพราะว่าคนเยอะครับ
ขนเยอะนะประมาณขน fur อะไรอย่างนั้นนะอ่ะเพื่อนๆช่างตั้งกันเนอะมาทางด้านนี้กันบ้างเลยค่ะหนุ่มน้อยของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ครับก็ดีใจครับ
อืม
ก็ได้ชอบร้องเพลงครับ ก็เลยได้มาประกวดครับแล้วก็
ค่ะ อ๋อ
ดีใจครับที่ได้เข้ารอบ
ค่ะนอกจากนี้แล้วเห็นเพื่อนๆบอกว่าเราหล่อเหมือนใครคะ
ใช่ เราเหมือนณเดชน์
<laughs> คิดไปเองหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมพี่ไก่ล้อเล่นเนอะแต่เขาหล่อเนอะหน้าตาแบบใสๆอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
ครับครับ พี่ก็เวอร์ไปครับ
อ้าวอุ้ยพี่ก็เวอร์ไป
ขอบคุณครับ
อ่าไปทางด้านสาวสวยคนนี้กันบ้างเลยนะคะน้องน้องแอนแอนแอนเอ่อชื่อจะออกเสียงยากนิดนึงแอนคือไงฮะออนแอน
ค่ะสวัสดีค่ะ แอนแอนค่ะ ค่ะ แอนค่ะใช่ค่ะ
อ๋อออนแอน เรียกออนแอนไปเลยได้ไหม
เออออนแอนได้ค่ะออนแอนได้ค่ะ
ออนแอนทำไมถึงมาประกวดคะ
ก็จริงๆเราเอ่อชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กอะค่ะแล้วก็มีความฝันว่าอยากเป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเอ่อ
อืม ค่ะ อ๋อ
ตัดสินใจมาประกวด เอ เอฟ เพราะว่าคิดว่าเอ่อเป็นเวทีที่ค้นหาศิลปินที่แบบสุดยอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
อื มค่ะอ่ะ เรียกได้ว่าเป็นเวทีที่หลายๆคนอยากจะเข้ามาสัมผัสกันนะคะมาถึงด้านนี้กันบ้างเลยค่ะน้องแพรวเขาบอกว่ามีฉายาว่า
ยายแหลมค่ะ
หนูเหมือนยายแหลมตรงไหนหรือยายแหลมแกขายอะไรอยู่ตรงไหนยังไงคะทำไมได้ฉายานี้คะ
เอ่อยายแหลมเนี่ยค่ะเป็นเป็นตลกค่ะที่อยู่ในคณะหมอลำคณะหนึ่ง
อ๋อ อ่า
ในภาคอีสานค่ะ
แล้วหนูก็เหมือนเขา
ไทยค่ะไทยบอกว่าหนูเหมือนเขา ไทยก็เลยเรียก
เหรอ
เรียกหนูมาตั้งแต่
เออ
วีคไหนนะไม่ไม่แน่ใจว่า
จริงๆแล้วชื่อเขาสวยนะชื่อน้องแพรวใช่ไหมคะอ่ะ
อืมชื่อสวย
ชื่อสวยมากๆอ่ะตัวเขาก็สวยอ่า
สวยค่ะสวยค่ะ
สวย อะไรน้องแพรวก็บอกว่าน้องแพรวได้รางวัลด้วยใช่ไหมคะได้ที่
ค่ะ รองชนะเลิศลำดับหนึ่งค่ะ
อ่ารู้สึกไงบ้างคะ
ก็ดีใจค่ะตอนแรกก็ที่เข้าไปก็ไม่คิดว่าตัวเองจะ ได้ รางวัลที่สองเลยค่ะคือ
อื ม
ตอนแรกคิดว่าคงจะได้ออก แรกๆแล้วเพราะว่าด้วยบุคลิกเราอาจจะแบบไม่โดดเด่นมากนะ
อ๋อ อืมแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าคนที่มี
แต่ว่า
character ก็จะดีนะเออไม่ว่า character นั้นจะเป็นยังไงก็ตามเขาบอกคนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่มี character เป็นของตัวเองนะคะในทุกๆตำแหน่งทุกอาชีพพี่ว่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ยายแหลมประสบความสำเร็จ ไปถึงด้านนู้นกันบ้างเลยนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะหนุ่มที่มีชื่อว่าเฟรม
ครับผม
นะคะเฟรม อะไรที่ทำให้ตัดสินใจเข้ามาคะ
จริงๆแล้วผมมาสมัคร เอ เอฟ ตั้งแต่ปีที่เจ็ดครับ ก็คือปีที่แล้ว
อื
ครับด้วยผมเป็นคนที่รักดนตรีครับ
ม ค่ะ
แล้วผมก็เล่นดนตรีมา ผมก็เลยเริ่มมาเริ่มร้องเพลงหลังจากนั้นอะไรอย่างนี้
อืม ค่ะ อ่า
แล้วก็เลยมีความใฝ่ฝันที่จะเป็นศิลปิน ครับ ก็เลยมาจริงๆแล้วก็ลองหลายๆอย่างนะครับแต่ว่า
อ๋อ ค่ะ
ได้รับโอกาสจาก เอ เอฟ
ค่ะ
ครับผมพอปีที่แล้วไม่ได้ปีนี้ก็เลยมาใหม่ครับจนสำเร็จเหมือนพี่ๆเขา
อืม ค่ะ ค่ะน้องดิวล่ะคะ
ครับ
ก็อยากเป็นศิลปินเหมือนทุกๆคนนะคะก็เลย
อืม
มีรอบสถาบันแบบพี่ไทยก็เลยเข้ามาประกวด
แล้วพอเข้ามามันยากไหม
คือเราเป็นเด็กเล็กๆตัวหนึ่งเด็กเล็กๆคนหนึ่งที่แบบอยู่อยู่
ตัวน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
ใช่ตัวน้อยๆที่อยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้พอได้มาถึงก็รู้สึกแบบภูมิใจแล้วก็
ค่ะ อืม
ดีใจที่สุดค่ะ
อืมค่ะก็ถือได้ว่าทำให้ความฝันของตัวเองเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเต๋าละครับ
ครับผม ครับผม
เต๋ารู้สึกไงคะ
ก็ รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้มาเป็นหนึ่งในสิบสองคนนะครับใน
ค่ะ
AF แปดซีซั่นนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
ก็ต่อก็มาประกวดครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ได้รับโอกาสด้วยครับผม
อืม โอ้โหถือได้ว่าโชคดีมากๆเพราะบางคนเนี่ยนะคะคือเขาก็แบบว่ามากันหลายต่อหลายครั้งแล้วใครมาไม่ต่ำกว่าสามครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่สามยกมือขึ้น
โชคดีมากๆครับ
<laughs> เห็นไหมแสดงว่าเราโชคดีมากเลยเต๋ามาครั้งเดียวแล้วก็ได้เป็นหนึ่งในสิบสองเลยนะคะถ้าเกิดว่าเต๋าอยู่ต่อไปเรื่อยๆเต๋าอาจจะได้เป็น
ครับผม
the winner เหมือนต้น <laughs> ใช่ไหมอ่าถัดไปทางด้านนู้นบ้างค่ะน้องจอยเป็นไงคะ
ก็เออดีใจค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะแบบได้มาถึง รอบ วีคหลังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ายืนแบบปากเหวแบบจะออกมาหลายรอบแล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมคือตอนนั้นใช่ไหมคะ
ก็เลย ใช่ค่ะผิดคาดมาก
เออค่ะแต่ในที่สุดนะคะก็สามารถที่จะทำความฝันให้เป็นจริงได้นะคะอย่างอย่างของน้องจอยนี่ก็มีฉายาเหมือนกันนะเขาเรียกอะไรนะ
บิ๊กเปาอะค่ะ
บิ๊กเปา ไม่ต้องเดาก็พอจะรู้ <laughs> แก้มยุยๆอะไรแบบนี้เนอะอ่าน่ารักดีเขาบอกคนมีแก้มเนี่ยแก่ช้านะอันนี้พี่พูดให้ตัวเองด้วย
ค่ะ อ่า
<laughs> จริงว่าบอกคนมีแก้มแก่ช้าเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมาดูโชว์ของนักล่าฝันทั้งสิบสองคนกันนะคะซึ่งช่วงหน้าเห็นบอกว่ามีโชว์มาให้เราชมกันด้วยนะคะแล้วเราจะมาพูดคุยกันถึงทิศทางต่อไปเลยนะว่าหลังจากผ่านพ้นออกมาจากบ้านแล้วได้เป็นหนึ่งในสิบสองคนรวมถึงได้รางวัลจากบ้านนี้แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตต้นเขาจะมีขนเฟอร์มาโชว์อะไรยังไงอีกหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ